ค่ะวันนี้เราอยู่ที่
ผู้ชายต้องทานคนเดียว
คิงคองคาเฟ่นะคะ เป็นคาเฟ่
หัวพี่
แถวๆบ้านนะคะ อยู่บนเขาตะแบกนะคะ วันนี้เราก็มากับชะนีทั้งสองนางนะกินอะไรอะคะ
มาคาเฟ่ค่ะ แต่ว่าสั่ง
ทานอะไรคะ ทานอะไรคะ
ท่า กะหรี่เก่า
ไหนทำท่าหยิบแก้วหน่อยค่ะทำท่าหยิบแก้ว
กะหรี่เก่า
อืม
ค่อยๆจับหลอด
ค่อยๆจับหลอดนะคะท่าหยิบขวด
ถ้าหยิบก่อนอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
กูปวดใจมากเลยท่าหยิบขวดยังไงนะซ้อม สำหรับอาหารของเราวันนี้นะคะ healthy เหลือเกิน นั้นทานอะไรคะ
อ๋อ นี่เป็นยำวุ้นเส้นโบราณค่ะ
<laughs> เข้ากันหน้ามากนะคะก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เยาวราชค่ะในส่วนคั่วไก่เยาวราช อันนี้ยำแซลมอนสดนะคะแซลมอนสด <laughs> ยำวุ้นเส้นโบราณ
รสชาติเป็นยังไงบอกด้วยค่ะ โอเคไหม ดีไหมคะ
ดี
ดี
อันนี้
ต่อไป อันนี้คือ ยำแซว
ยำแซลมอนสด สดเนื้อแดงๆแล่มจากนอร์เวย์ ข้ามทะเลมา เขาตะแบก
โอเคไหม โอเคนะ
ดี
เป็นไงคะท่าน อันนี้คือเป็นม่วง
มะม่วงปลาหวานอร่อยมาก
น้ำต้มน้ำปลาหวาน
อร่อยมาก
ไข่ตุ้มไข่ตุ้ม มึงไข่ตุ้ม ไข่ตุ้ม
เป็นไงบ้างคะ คือดีมากเลยเนาะ ดีไหม
อืม อืม ดีนะ อาหารไม่ดี
เยี่ยม
มันต้องขนาดนั้นวะ
โอเคค่ะ ต่อไปเป็นเมนูซีซ่าสลัดนะคะ
มา
วัตถุดิบของเราก็จะเป็นอะไรนะเบคอน
ผักครับ ผักเบคอนขนมปังกรอบมะเขือเทศ
แล้วก็ขนมปังกรอบ เราจะมาชิมดูเนาะ เป็นไงคะ
ผักกว้างมาก
ผู้ดีมากนะคะ ผู้ดีในวังก็กินอย่างนี้นั่นแหละค่ะ
คุยเก่า เนี่ย
โอเคไหมคะ น้ำสลัด
ได้นะ
ได้นะ เยี่ยมมาก
ถือว่า ได้อยู่นะ
ได้ค่ะ รวมทั้งบรรยากาศ
อาหารก็ไม่ราคาไม่แพงมาก ราคาไม่โดดมาก น้ำก็โอเค